วิธีทำไก่ทอดและน้ำพริกตาแดง มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ส่วนผสมสำหรับไก่ทอด เนื้อไก่ ปีกน่อง หรืออก ห้าร้อย กรัม กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ รากผักชีสับ สองถึงสาม ราก พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบ หนึ่ง ถ้วย น้ำมันสำหรับทอด วิธีทำไก่ทอด หนึ่ง หมักไก่ นำไก่ใส่ในชามผสม ใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทย ซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรม คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที สอง เตรียมทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนปานกลาง นำไก่ที่หมักไว้มาคลุกแป้งทอดกรอบให้ทั่ว สาม ทอดไก่ ใส่ไก่ลงไปทอดในน้ำมันร้อน ทอดจนไก่เหลืองกรอบและสุกดี จากนั้นตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน ส่วนผสมน้ำพริกตาแดง พริกแห้งเม็ดใหญ่ เอาเมล็ดออก สิบถึงสิบห้า เม็ด กระเทียม ห้าถึงหก กลีบ หอมแดง ห้า หัว กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันสำหรับผัด วิธีทำน้ำพริกตาแดง หนึ่ง คั่วส่วนผสม ตั้งกระทะใส่พริกแห้ง กระเทียม และหอมแดงลงไปคั่วจนมีกลิ่นหอมและเริ่มเหลือง สอง โขลกน้ำพริก นำส่วนผสมที่คั่วแล้วมาโขลกในครกให้ละเอียด ใส่กะปิลงไปโขลกผสมให้เข้ากัน สาม ผัดน้ำพริก ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย นำน้ำพริกที่โขลกไว้มาผัดในกระทะ ใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก และน้ำตาลปี๊บ ผัดให้เข้ากันดี ชิมรสตามชอบ สี่ เสิร์ฟนำน้ำพริกที่ทำเสร็จแล้วใส่ถ้วย เสิร์ฟพร้อมกับไก่ทอด ข้าวสวย และผักสด พร้อมเสิร์ฟและอร่อยกับมื้ออาหารได้เลย